ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจนให้ต่อเนื่อง กันสักพักหนึ่งหยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้ชั่วครั้งชั่วคราว หยุดพันธะภาระหน้าที่การงานทางสมมุติเราก็หยุดมาแล้วทีนี้เรามาลองมาหยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆด้วยการเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเรา ฟังไปด้วยน้อมสำเนียกไปด้วย ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆอย่าไปบังคับลมหายใจอย่าไปบีบลมหายใจ เราพยายามหายใจให้เป็นธรรมชาติที่สุด การสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆกายของเราก็รู้สึกว่าสบายขึ้นเยอะ ใจของเราก็สงบตั้งมั่นขึ้นความรู้สึกสัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเรา นั่นแหละที่ท่านเรียกว่าสติรู้กาย เราพยายามสร้างความรู้ตัวตรงนี้ตั้งแต่ตื่นขึ้นตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ พอรู้ตัวปุ๊บมีความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจ รู้ความปกติของกายรู้ความปกติของใจ อันนี้สติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันเป็นลักษณะอย่างนี้ คำว่าปัจจุบันธรรมในทางธรรม คือทุกขณะลมหายใจเข้า อันนี้เขาเรียกว่าปัจจุบัน แล้วก็หายใจออกมีความรู้สึกรับรู้อยู่เขาเรียกว่าปัจจุบัน นี่เขาเรียกว่าปัจจุบันธรรมทุกขณะลมหายใจเข้าออก ไม่ใช่ว่าไปเป็นนาทีนี้ วันนี้เดือนนี้เป็นปัจจุบันอันนั้นเป็นปัจจุบันในทางโลกปัจจุบันในทางธรรมคือทุกขณะลมหายใจเข้าหายใจออก ต่อไปข้างหน้าก็ทุกขณะจิตทำอย่างไรเราถึงจะสร้างความรู้ตัวให้ได้เร็วไวถึงขนาดนั้น เราต้องมีความเพียร มีความเพียรสร้างความรู้ตัวพลั้งเผลอเริ่มใหม่พลั้งเผลอเริ่มใหม่ เพียงแค่การเจริญให้มีให้เกิดขึ้นตรงนี้ก็ยากลำบาก ศรัทธาการทำบุญให้ทานความเชื่อมั่น ในพระรัตนตรัยตรงนั้นมีกันทุกคนรู้จักฝักใฝ่สนใจ สร้างตบะสร้างบารมีการทำบุญให้ทานมีความเสียสละมีความเชื่อมั่น ฝักใฝ่สนใจอยู่ในระดับของสมมุติ บารมีในระดับของสมมุติทุกคนพากันทำกันมาดี แต่การเจริญสติที่จะเข้าไปอบรมใจของตัวเราเข้าไปวิเคราะห์ จนใจคลายออกจากขันธ์ห้าหรือว่าแยกรูปแยกนามตรงนี้ไม่ค่อยจะสนใจกันเท่าไหร่อาจจะทำได้เป็นบางช่วงบางครั้งบางคราวก็ปล่อยปละละเลยเพราะว่า อานิสงส์บารมีส่วนอื่นภาระหน้าที่การงานสมมุติต่างๆเข้าครอบงำถ้าไม่ฝักใฝ่สนใจจริงๆก็ยากที่จะเข้าถึงตรงนี้ ต้องเป็นบุคคลที่ขยันหมั่นเพียรเป็นเลิศถึงจะมีความเข้าใจในตรงนี้ได้ แล้วก็เป็นบุคคลที่มีศรัทธามีความเชื่อมั่น ในพระรัตนตรัยแล้วก็ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์ สร้างตบะบารมีแต่ละวันจิตใจของเรามี ความอ่อนน้อมถ่อมตนมีความกตัญญูกตเวทีมีความเสียสละ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่อคติไม่เพ่งโทษไม่ ฝักใฝ่ในอกุศลกรรม เราก็พยายามเจริญสติเข้าไปอบรมใจชี้เหตุชี้ผล จนใจคลายออกจากขันธ์ห้าหรือว่าแยกรูปแยกนามส่วนนามส่วนรูปเห็นตามความเป็นจริงเข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์ ว่าท่านสอนเรื่องอะไรสอนคำว่าอัตตาอนัตตาเป็นลักษณะอย่างไรสมมุติวิมุตติเป็นลักษณะอย่างไร อนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้าในกายของเราเป็นอย่างไรกิเลสหยาบกิเลสละเอียดเกิดขึ้นที่ใจเราละได้หรือไม่ กายกรรมมโนกรรมวจีกรรม เราทำความเข้าใจได้ตลอดเวลาหรือเปล่า หูตาจมูกลิ้นกายเขาทำหน้าที่อย่างไรซึ่งเป็นทางผ่านของรูปรสกลิ่นเสียง ส่งเข้าไปถึงตัวใจของเราลักษณะของ การเจริญสติเอาสติปัญญาไปใช้ การเจริญการฝึกก็ทั้งยาก ที่จะเอาสติปัญญาไปใช้ก็ทั้งยากอีก เราต้องมีความเพียรไม่เข้าใจเท่าไหร่เราก็เพิ่มความเพียรเป็นทวีคูณเพิ่มความเพียรเป็นทวีคูณสักวันหนึ่งเราก็คงจะเข้าใจในชีวิตของเรา ไม่ปล่อยปละละเลยมองเห็นหนทางเดินว่าเราจะเดินไปทางไหน เราละกิเลสได้หมดจดทำใจให้สะอาดให้บริสุทธิ์ได้มากน้อยเท่าไหร่ เราก็จะได้ศึกษาค้นคว้าหาแนวทางเดินของเรา มองเห็นทางทะลุปลุกโปร่งว่าเราจะได้กลับมาเกิดอีกหรือว่าเราจะเกิดอีกวันนี้มีพรุ่งนี้มีเดือนนี้มีเดือนหน้ามีภพนี้มีภพหน้ามีพ่อแม่พี่น้องมี เราต้องศึกษาทำความเข้าใจอะไรคือสมมุติอะไรคือวิมุตติถ้าเราแยกรูปแยกนามได้คลายได้เมื่อไหร่เราถึงจะเข้าใจในการดำเนินชีวิตไม่ให้ กิเลสมาบงการชีวิตของเราเราต้องบงการชีวิตของเราด้วยสติด้วยปัญญาอยู่ด้วยพรหมวิหารอยู่ด้วยปัญญาอยู่ด้วยความเมตตา จนกว่าร่างกายของเราจะแตกดับนั่นแหละ ก็ต้องพยายามกันไม่ว่าพระว่าโยมว่าชีถ้าบอกตัวเราไม่ได้ใช้ตัวเองไม่เป็นไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นเขาสอนถ้าสอนตัวเองไม่ได้ ครูบาอาจารย์ ก็เป็นแค่เพียงแผนที่ชี้แนะแนวทางให้ ส่วน แผนที่ แนวทางนั้นพระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบมาตั้งนาน ตั้งหลายร้อยหลายพันปีสัจธรรมก็ยังอยู่ หลักความจริงของชีวิตก็ยังอยู่ถ้าเราฝึกหัดปฏิบัติให้ปรากฏขึ้นที่ใจของเรา จนรู้เห็นตามความเป็นจริงเราก็จะเชื่อมั่นว่าพระพุทธองค์ยังมีชีวิตอยู่ ท่านถึงได้ค้นพบแล้วก็เอามาเปิดเผยมาจำแนกแจกแจง ให้สัตว์โลกได้ประพฤติปฏิบัติตามให้หลุดพ้นจากความเป็นทุกข์ เราก็ต้องพยายามทำมากทำน้อย ตั้งแต่การสร้างตบะบารมีการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา เขาทำกันอย่างไร จุดหมายอยู่ที่ตรงไหนการละกิเลสการฝึกหัดปฏิบัติจะข้ามเข่งมากมายถึงขนาดไหนก็เพื่อที่จะคลายความหลงก็เพื่อที่จะคลายกิเลสเพื่อที่จะละกิเลสออกจากใจของเรา ใจของทุกคนนั้นสะอาดบริสุทธิ์มาแต่เดิมเพราะความไม่รู้เขาถึงหลงเกิด หลงเกิดความเกิดนั่นแหละคือกิเลสอันละเอียดที่สุด แล้วก็มาเกิดมาสร้างขันธ์ห้ามาอยู่ในภพมนุษย์ก็มีกายเนื้อเข้ามาปิดกั้นเอาไว้ พระพุทธองค์ท่านถึงให้เจริญสติเข้าไปวิเคราะห์จนใจคลายออกจากขันธ์ห้าเห็นเป็นชิ้นเป็นขันธ์เป็นกองที่ท่านว่าเป็นกองเป็นขันธ์กองรูปกองนามกองวิญญาณกองสังขารทีนี้ใจของเราก็มีกิเลสเกิดกิเลสอีกความโลภความไม่โลภความอยากทั้งอยากทั้งไม่อยากสารพัดอยากกิเลสอยากกิเลสละเอียดอีกเราต้องมาคลายชำแหละ สะสางออกทีละเล็กละน้อยโดยการสร้างตบะบารมีใจเกิดความโลภละความโลภใจเกิดความโกรธละความโกรธโดยการให้อภัยอโหสิกรรม ให้อภัยอโหสิกรรมสร้างความอ่อนน้อมให้มีให้เกิดขึ้นสร้างความเสียสละสร้างความรับผิดชอบไม่เห็นแก่ตัว ไม่เห็นแก่กิเลสเราพยายามขัดเกลาเอาออกทีละเล็กละน้อยสักวันหนึ่งใจของเราก็จะสะอาดบริสุทธิ์เหมือนเดิม ก็ต้องพยายามกันสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงกันสักนิดหนึ่งก็ยังดี ทำใจให้โล่งสมองให้โปร่งมีความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเราอยู่หลายคนก็เหมือนก็อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวขณะนี้ก็ให้รู้ว่าลมวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจนกันนะไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปทำความเข้าใจศึกษาให้รู้ทุกอิริยาบถ